บูรณ์อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
โดยแนวคิดในการออกแบบผ้าคือต้องการชูผ้าขาวม้าผ้าที่อยู่คู่กับคนไทยในทุกยุคทุกสมัยและใช้งานได้หลากหลายนำมาตัดเย็บให้ทันสมัยเป็นเสื้อมีฮู้ดใส่คู่กับกางเกงขาสั้นปักตัวอักษรอักษรภาษาอังกฤษคำว่าหนองม่วงลงบนชุดอย่างมีสไตล์ครับ
ค่ะ
ในชุดที่สองนะครับชื่อชุดว่าไทยร่วมสมัยออกแบบโดยคุณมาโนชสุทธิพันธ์ และได้นายแบบขอไปครับได้นางแบบคือคุณกัญญพัฒน์ก่อกันตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนสมบูรณ์อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีโดยแนวคิดในการออกแบบตัดเย็บจากผ้ามัดหมี่สีแดงลวดลายพื้นบ้านแสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษออกแบบรูปทรงทันสมัยเป็นชุดราตรีที่สง่างามตกแต่งด้วยลูกปัดสวยงามครับ
และแน่นอนค่ะ
และในชุดที่สามของอำเภอหนองม่วงครับ ชื่อชุดว่ามัดหมี่สีตรังออกแบบโดยคุณมาโนชสุทธิพันธ์เช่นกันครับนางแบบคือคุณธิติรัตน์เครือคำตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลชอนสมบูรณ์อำเภอหนองม่วง แนวคิดในการออกแบบชุดคือออกแบบเรียบง่ายสวมใส่ได้ในทุกโอกาสเน้นโชว์ลวดลายดอกรักราชกัญญาจากการทอผ้ามัดหมี่ในพื้นถิ่นครับ และในชุดที่ห้าของอำเภอหนองม่วงครับชื่อชุดผ้าไทยวิจิตราจากความเป็นมาของคนรุ่นเก่าออกแบบโดยคุณมาโนชสุทธิพันธ์เช่นกันครับและได้แบบของเราในวันนี้คือคุณธนกรแต่งมีแสงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอหนองม่วงโดยแนวคิดในการออกแบบจากการนำผ้าเก่าแก่ของคุณแม่ที่เคยสวมใส่มาประยุกต์และออกแบบให้ทันสมัยเหมาะสมกับยุคปัจจุบันเน้นความสง่างามแก่ผู้สวมใส่ครับ และในชุดสุดท้ายของอำเภอหนองม่วงที่ส่งเข้าประกวดครับชื่อชุดว่าคู่รักนกยูงออกแบบโดยเด็กหญิงพิญญดาต่อสกุลตำแหน่งเยาวชนอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยและเดินแบบโดยผู้ออกแบบเองนะครับคือเด็กหญิงพิญญดาต่อสกุล โดยแนวคิดในการออกแบบชุดนี้นะครับเป็นผ้าทอมัดหมี่ซึ่งเกิดจากการมัดลายย้อมสีและทอจากนางแบบวัย สิบสี่ ปีที่มีความตั้งใจสืบทอดภูมิปัญญา การทอผ้าจากคุณย่าทวดซึ่งลวดลายบนผ้าเกิดจากการผสมผสานลวดลายนาคสนลายนาคเล่นน้ำและลายคู่รักนกยูงครับ
เราก็เป็นแขนเสื้อที่ต้องบอกว่าจะออกแบบเรียบกับแขนเสื้อนี้ว่าแขนฟิลิปปินส์ก็คือมีการยกตัวสักเล็กน้อยนะคะบนไหล่
ครับ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะสำหรับผู้เดินแบบในส่วนของการประกวดนะคะ
ครับ
อำเภอสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
คืออำเภอหนองม่วงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้ที่ออกแบบชุดที่อายุน้อยที่สุดในการน่าจะเป็นน้อยที่สุดในการส่งประกวดในครั้งนี้แล้วนะครับ แม่คืออายุ สิบสี่ ปีนะครับ
ใช่ค่ะ และแน่นอนค่ะทุกท่านคะ ทั้งหมด สี่สิบสาม ชีวิตกับการเดินโชว์ finale ชุดสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้ฟังผลว่าในจำนวนทุกๆอำเภอที่ส่งเข้าประกวดนั้น มีอำเภออะไรบ้างที่ได้รับรางวัลและผู้ที่จะมอบรางวัล ก็คือท่านประธานชมรม
ในโอกาสนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง สิบเอ็ด อำเภอครับที่ส่งเข้าประกวดชุด เอ่อขออนุญาตเดินขึ้นมาบนเวทีทั้งหมดเลยนะครับ